นะครับผม หลังจากเลิกงานมาแล้วเราก็ มาลุยหากับข้าวต่อนะครับผม มีเวลาแค่ ถึงเที่ยงถึงบ่ายโมง เรานี่ไม้มาไม้ชะโดครับไกลๆนี่ ไปไม้คลองมาหลายวันแล้ว วันนี้มาดูชะโดบ้าง จะมีแต้มกลับบ้านไหมครับผม ดูหมายกันครับ นี่ต้นไม้ ผมขึ้นประจำนะครับผมต้นนี้หมานตลอดมาที่ไรไม่เคยพลาดนะครับผม นินมั่ง โดมั่งเดี๋ยววันนี้ ไปลุ้นไปด้วยกันครับผม เดี๋ยวดอกนี้ซ้ำครับผม ความมั่นใจครับผม ดูครับ โอเค โอ้ยเอาดอกของมันนะ ครับเขา สองดอกที่สอง ครับ นี่คือครับ เรียบร้อยครับ สองดอกโอเค ทะลุอยู่ครับโอเคผ่าน ทะลุไปเอาปลาก่อนครับ ไปเอาปลา โลกว่า ไปเอาปลาก่อนครับ ครับ ปลา โอ้เกี่ยวดีแท้เนาะ ติดไม้ครับผมเอาขึ้นบ่ได้ครับ เกี่ยวอยู่ ใส่สองครับผม สอง เดี๋ยวลงไปไกลๆครับผม แค่นี้ มาใหม่ โอ้ขึ้นไกลสิว่าละเงา สองโล ทำอะไรแล้วครับผม อ่ะ โค้งกันก่อน โอ้ เกือบสามครับผม สองกัวป่ะ ตรงนี้แล้วนี่ มันก็ไม่เคย มันจะเคลียร์ กับแขน กับแขนนะครับนะครับ ตรงนี้มันกำล่ากันสิสองโลครึ่งถึงสามเกือบสามนะครับผม หมานครับวันนี้หมานแล้ว นี่พอพลังแล้วครับผมเดี๋ยวเก็บปลากัน มึงปลาครับผม เพื่อความมั่นใจครับผม สองดอก เพื่อความมั่นใจ อัดให้อยู่เลยครับผม จะได้ชัวร์ว่าได้ตัวจริงเนี่ยตัวใหญ่เราต้อง อัด ติดกล่อง แต่การนี้ครับติดติดเรดดอท มันนี่อ่างผ่านจักรมานี่ โอ้ ต้องติดเลยครับ จุด จุดแรกครับนะครับ ตรงเป๊ะเลยผมเล็งเลยนี่ ผมเลยนี่มันกำลังลงพอดีไส้เขานี่จุดสำคัญเลยครับผม โอเค แบบผ่านครับผม จุดต่ำครับผม ขออยู่ เยี่ยม <laughs> วันนี้ได้หนึ่งแต้มครับผมเก็บปลากันนะครับ เอากระสอบมา เป็นของเรา เอาละครับผม มาดูห้างห้างที่สาม หมายก็ทีทีกันนี่นะครับผมดู มีตัวให้เราโซยตัวนี้ แต่เวลามองมานะ ขึ้นฮุบดีจัง แต่เรามาขึ้นมันจะขึ้นมามองหน้าเราไหม มารุ่นไปดูกันครับ มาดูห้างใหม่นะครับผม ห้างนู้นปล่อยไว้ก่อน กลับมาก่อน เรามาดูห้างตัวนี้ก่อนเราจะมีแต้มไหม ก็ห่างกันไม่ไกลแล้วครับผม โอ้ห้างนู้น ประมาณ หกสิบสองเส้นนะครับ ประมาณร้อยเมตร จากต้นนี้มานี่ คลองเดียวกันมาลุ้นต้นนี้ครับผม ขอติดตามครับ มื้อนี้ มาถือว่าดวงดีครับมันครับเจอปลาหลายปลานิล สิแม่นฝูงเดียวหรือสองฝูงมาจ้ะ เพราะว่าเห็นสามกลุ่ม มันวนบ่ มันจะตัวละโลกว่าแล้วครับ โลสองโลก็มี แต่ว่ามันระแวงกับปลาชะโด ผมมัน เสียกสั่นช่วงนั้นยิ่งบ่ทันยิ่งไปมัน สายพีอีนะครับผมบ่ถึง ผมเลยเปลี่ยนใหม่ ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบปอนด์ผมใส่เลย ผมพอดีปลาชะโดขึ้นมาผมก็เลยยิงปลาชะโด ปลานิล ไปใส่บุญหายเงียบเลยเงียบกริบ <laughs> ผมก็ย้ายไปสองสามต้นนั่นแหละ ถ้าคุณบ่มี ผมเลยกลับมาต้นเก่าเผื่อมีปลานิลมันหยอดกลับมาอีกรอบปลาชะโดปลาชะโดมื้อเช้าก็ ล่องใส่สองสามตัวขึ้นบ่อนใส่อยู่ ต่ำกว่าสามตัว เห็นล่องมาใต้น้ำใหญ่ๆก็สองตัวแต่ว่ายิงบ่ทันครับ ตัวนี้ขึ้นมาเหนือน้ำ กำลังลงพอดีครับสายน้ำก้นแล้วก็พอดีถูกช่วงคอ มันบ่ดิ้นแล้วครับกระดิกกระแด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 กไปเพราะว่าถึงช่วงคอมัน อยู่ครับผม ลูกดอกทำเองแจ๋วครับผมถือว่าผ่านเลย ขอให้มีเหล็กครับผม มีเหล็กซื้อป๋องแก๊สกระป๋องครับผมแก๊สกระป๋องหัวเชื่อมมันหัวเชื่อมทองเหลืองกระป๋องอะ ร้อยเก้าสิบบาทแล้วก็ซื้อน้ำยา ประสาน มีเหล็ก ยามลูกปืนเราหมดลูกดอกเราหมดเราจั่งบ่ต้องรอครับรอสั่งเราก็เฮ็ดเอาเองเลยมักแบบใดเราแปลงใส่ สภาพไม้แบบใดเพราะว่าสภาพไม้ของผมมัน รกแล้วครับกิ่งไม้มันหลายเฮ็ดหยังบ่ได้อันตราย ยิงบ่ได้ขาด เดี๋ยวมาลุ้นตัวต่อไปครับผม ไปครับ มิดจีรีอยู่บ่คือดอก นี่ก็บ่ายสี่สี่บ่ายสองแล้วครับผม นอนจักสองสามชั่วโมงมื้อแลงก็สิไปลุยงานต่อ ทำงานสิบสองชั่วโมง เฮ็ดแหน่รับแหน่ล่ะครับผม มื้ออื่นจั่ง มาลุยใหม่ เหลืออยู่สองสามห้างต่อไปนี้ล่ะ พอนอนหลับ มานำเบิ่งปลานิลกลุ่มนี่ครับผมโอ้แต่ตัวใหญ่ๆผมเสียดายอยู่ครับผม เดี๋ยวมื้ออื่นมา ตามปลานิลกลุ่มนี่ครับมันจะไปอยู่ขึ้นอยู่ช่วงใด เดี๋ยวมื้อนี้ก็ หากลับพักผ่อนไป ชำแหละปลาชะโดไว้เฮ็ดส้ม สวยสักนะครับบ่ได้เฮ็ดโดนแล้วส้มปลาชะโดก็ได้ พอดีได้ตัวนี้แหละครับผมจะได้กินส้มปลาชะโดแล้วไป เก็บของ กลับฐานครับผม ประมาณของเงินจังมา ไม่ครับผม ไป เอาไม้นี่แหละไม้ชะโด ปลานี่มันก็จะตัวใหญ่ๆที่แต่โอกาสเฮาบ่ทันได้เหมาะเจาะที่สุดดอกครับผม ไปกลับห้อง เอาครับกลับมาครับกลับห้องกลับห้องพักผ่อน สู่อ้อมกอด คลิปนี้ผมก็ได้ ขอจบได้เพียงเท่านี้นะครับผมขอฝาก กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตาม ให้ด้วยนะครับผม จะหาคลิปใหม่ๆหมายเด็ดๆมาให้ชมและติดตามผลงานขอบคุณครับผม
One, two, three, four.